วันนี้เราจะมาเฟ้นหาสุดยอดนักรบเซียนครบทุกศาสตราวุธเพียงหนึ่งเดียวของเดอะสกา จากเซียนทั้งหมด แปด คนใครกันจะเป็นที่หนึ่งในการใช้อาวุธจากเกม Tower of Fantasy ทั้ง ห้า บททดสอบนี้ฟันดาบ ยิงธนู ใช้โล่ ใช้ค้อน และวัดความแม่นปืนกันแบบเม็ดต่อเม็ด มาดูกันว่าทั้ง แปด คนนี้ใครกันที่จะได้เป็นสุดยอดเซียนนักรบครบทุกศาสตราวุธเพียงหนึ่งเดียวของเดอะสกา ไปดูกันเลย เดี๋ยววันนี้ครับผมเราจะมาทำการเฟ้นหาสุดยอดนักรบมือฉมังครับของเดอะสกาครับว่าใครที่สามารถใช้อาวุธได้ครบทุกศาสตราวุธเหมือนเกม Tower of Fantasy ครับผม เดี๋ยววันนี้ครับผมเรามีพลอยมนครับผมเป็นตัวแทนของรูบี้ครับผมมาร่วมลุ้นกับเราครับผม
มองถ้าตัวพี่อยากได้น้องพี่ก็คงต้องมองมอง
เอาเอาเอาพลอยมันอย่างเดียวเอาพี่บี้ออกไป เอาพี่ออกไป
มาก่อนมาร่วมลุ้นกันโอเคนะพร้อมแล้วทุกคนด่านแรกฟันดาบครับผม ด่านแรกครับผู้เข้าแข่งขันจะต้องใช้ดาบนะครับฟันท่อนไม้ให้ขาดครับผมให้โอกาสสามครั้งต่อคนนะฮะ
อันนี้คุณคือปรมาจารย์เลยใช่ไหมครับมายืน
ปรมาจารย์อยู่แล้ว
ผมเข้าใจคุณถนัดเรื่องฟันอยู่แล้ว
โอ้แต่ถ้าไม่ขาดโดน อาสาสมัครคนแรกครับ เอามามา สาม ห้า แรงกว่านี้ ได้ว่ะไปคนต่อไป ต้อม
เฮ้ยเฮ้ย
ดูอยู่ทุกความคิด โอ้โห ยังยังไอ้เชี่ยวหัวเนี่ย อุ้ยเกือบแล้วหนึ่งว่ะเกือบว่ะเกือบเกือบเกือบว่ะอุ้ย
กูตาย
มันเหลืออีกทีนึง
ยัง
ยังยัง
คุณยัง โอ้โห
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้คนมีดาบ
นักรบดิว
ดิวก่อนหน้านี้ยังไม่มีใครพลาดนะเว้ย
ขอทีเดียว ขอทีเดียว
เออมึงยอมแล้วก็ทำ
เอานะ
ดิวก่อนหน้านี้ยังไม่มีใครพลาดนะเว้ย
เต็มคาราเบล
คุณตกรอบนะคุณดิว
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเราจะทำอะไรเดี๋ยว ไม่ได้เปิดหัวให้ไว้เปิดหัวให้ อันอันไป
ผมหนุ่มกรีดยางอยู่แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
ดูง่ายวะ คนต่อไปครับ
ไป
เที่ยงคืนได้เวลาวันเกิดเปิดผับเอาให้ล่องดูดบ้องให้ระเบิด
ของจริงว่ะ
เสียงหมูเก่า ตัวตึงฟันไม่ไผ่
ได้ลุ้นได้ลุ้นได้ลุ้น
รอดเฉย
เย็ดเย็ดตึงครับ
เย็ดตึงว่ะตึงเย็ด
ครับตัวตึงครับ
นักรบคนต่อไปครับเอา
เนี่ยดับพี่หน่อย
หนึ่ง สองสามไป
มึงจะเดินมาทางไหนเนี่ยจะไม่คิดพักผ่อนเลยอี
นักรบคนต่อไปไป
ห้า
โอ้โห หักเดียวขาดเดี๋ยวเราไปบททดสอบต่อไปกับศาสตราวุธธนูครับผม บททดสอบนี้เราจะทดสอบความแม่นครับผมมาให้ยิงคนละสองลูกให้เข้าเป้าให้ได้ครับ จะผ่านเข้ารอบครับผมมา คนได้อยู่แล้ว
เฮ้ยคนแรกเนี้ยเหรอแรกเลยผมว่า สาม สี่
สามสิบสองอุณหภูมิความชื้นยี่สิบสองนาฬิกาปัดขวายิงเพื่อหวังผล
เฮ้ย เฮ้ย ไม่โดนไม่โดน
เข้ารอบอ่ะ
มึงเก๊กเหรอแบบ ทำเป็นไม่รู้เหรอ
สอนด้วยสอนด้วย
เฮ้ยไปทางเก่งกันแล้ว
ยิงได้แล้วเก่งเลยอ่ะมิดมากมั้ง
ไอ้ไม้อยู่ไหน
มึงเห็นในกล้องเห็นมึงไหมเนี่ย
ไม่เห็น
เอายัง ไป
ฉันพอแล้วเพื่อนเอ๋ยฮ่าฮ่า
เฮ้ย เฮ้ย
ทำไมเขาเก่งกันหมดเลยวะอาจารย์อาจารย์ แต่เมื่อกี้มึงจับไหล่ล้วนๆเลยนะ
บอกเขาเยอะ
เข้ามาได้อีกหมอ
ออกแนวอวดเก่งกันแล้วมึง
ทำได้ไงอ่ะ
อาจารย์อาจารย์นี้อาจารย์นี้
ขอหน่อยครับ เฮ้ยทำไมเก่งอะจังอ่ะ
คนยิง คนยิงคนหลังๆกดดันแล้วเนี่ย
ดีนะพี่อันพี่อันพี่อันไปได้อีกนะเดินหน้าได้อีกนะ เดินหน้าได้อีกเฮ้ย แค่เส้นพอ ยังได้อีกนัดนึงยังได้อีกนัดนึง
ให้เมื่อกี้ผมนึกอยู่ว่าถ้าเป็นเป้าบินจะง่ายกว่า
อ๋อชอบแบบเป้าเคลื่อนที่
เอายัง
เอายังเอาเลย ตกรอบตกรอบตกรอบนะครับคุณไม่ใช่เซียนนะครับ
เป็ดแตงโมพี่ก๊อฟใช่ไหม อย่าเลย
พร้อมไหมฮะ
พร้อมดิครับอ้าวมา
ครับผม
พร้อมครับ
เฮ้ย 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 ทำไมไปเก่งกันหมดแล้ววะ
เฮ้ย
ตัวตึงตัวตึง ตัวตึง
ยิงธนูดังเปี้ยเปี้ย
ตัวตึงตัวตึง ตัวตึงนะ
นี่ดูดู
นี่
ยอกยอก
เป็นไงวะ
ยิงธนูดังเปี้ยเปี้ย
เอาละน็อต
เอา
โกรธแล้วโกรธแล้ว โกรธแล้วโกรธแล้วเฮ้ย
อ่ะมาเท่พร้อม
นิ้วชี้มันตรงๆเลยนิ้วชี้อ่ะ
ง้างอีกง้างอีก
อุ้ยเฮ้ย
ง้างอีก
อุ้ยเฮ้ย
เฮ้ยธนูหายเฮ้ยยิงไปไหนอ่ะ
เฮ้ย กูเล็งตรงนี้นะ
ปักเกอรี่ไม่ได้
พี่ก็เดินมามาเอาออกให้พี่หน่อย
ดึงเยอะๆดึงแรงๆดึงแรง
อุ้ย อุ้ย ไอ้บูมกูไม่เกี่ยว
กูผิดอะไรเนี่ย ไม่เกี่ยว
ไม่รู้ตีใครเหมือนกันเลยเฮ้ย
ไม่ได้เล่นแล้ว อ๋อเหรอ
และตอนนี้ครับเราเหลือเหล่าเซียนทั้งหมดสี่คนนะครับบททดสอบต่อไปที่เราจะทำการทดสอบนั่นคือบททดสอบความแม่นและความชำนาญครับผม บททดสอบความแม่นและความชำนาญครับผมผู้เล่นนะครับจะต้องทำการตอกตะปูลงให้จนมิดนะครับจำนวนครั้งน้อยที่สุดนะครับใครที่ตอกโดยใช้จำนวนครั้งเยอะที่สุดตกรอบครับเดี๋ยวลองให้พลอย
ได้มา
เดี๋ยวพลอยลองดูนะครับว่าทั้งหมดกี่ครั้ง
ถ้าผมเดานะแปด
เฮ้ย
เฮ้ยผมรู้ผมรู้ข้อมูลรู้แล้วแปดที
อ่ะหนึ่ง
สอง
เฮ้ยมาดีนะ
สาม
มาดีมาดี
สี่ ห้า หก หกที
โอ้ โอ้
หกหกขึ้นโดนเลย
ตึง
เออหกขึ้นโดน
เออตัวตึงโอ้เออแล้วไม่เบี้ยวด้วย
เฮ้ย
อ่ะ
อ่ะ
มาเริ่มแรก
สามสองหนึ่ง
หนึ่งเฮ้ย
หนึ่งเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมามา
เอา
อ้าว
สองแล้ว
แป๊กแป๊ก
ทำไมมันดูออกไปมากกว่าเดิม
สาม
เฮ้ยไม่เข้า
มึงอย่ามาเถียงเขาตอบตั้งเยอะ
สี่
ไม่โดน
เฮ้ยอย่าช่วยจับอย่าช่วยจับ
ไม่โดน
ห้า
ห้า
เอาแล้
เมื่อกี้พอเท่าไหร่เขาหกเหรอ
ว
หกหกหก
เขาหก
เฮ้ยหกที
กดดันจังวะเนียนกริบหกทีคุณต้องทำให้น้อยกว่าหกทีนะครับ
หกที
จัดไปครับ
กูหนึ่งทีเลย
มาหาสูงนะ อ้าว เพิ่งเตือน
ได้ป่ะตอบได้ป่ะ
ต่อได้ก็นับหนึ่งไง
เอาไอ้นับนะถ้าต่อกลับอ่ะ
ใช้มือเดียวนะ
สอง สาม สี่
ได้อยู่
ห้า
ทีเดียว
หก
โอ้ย ไอ้เกียบุกเข้าไปเลย
มุดเลยมุดเลย
ผมขอก่อนได้ไหมคนสุดท้ายไม่กดดันใช่ไหม ไป
หมอมือเดียวมือเดียวหมอ
เหมือนกูเลย
มาก็ว่าวแล้ว
ไม่โดน
ต้อมใหญ่ เอาให้มันตรงก่อน
กลัวไม่เจอแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงลืมตาดิ
เตรียมเลย
ตอกคืนไม่ได้นะตอกคืนไม่ได้นะ
ตก มันจะมันจะหลุดไง
ชัดเลย โดนแล้วล่ะ เสียเสีย
ไปไปต่อไปต่อ
สองครั้งลง
มึงยอมเถอะ
หก
อย่าอย่า
เออ
เอออาจจะนะ
โอ้ยไม้บุบเลยว่ะ
เอาเอาไปต่อจะเจ็ดแล้ว
เอาแว่นไหมล่ะ เอาเอาใจช่วยมึงนะเอาจับไปเลยเอา
ตีเร็วๆเลย
แปด เก้าตีเร็วเร็วจับเลย สิบ
สิบครั้งอัพอ่ะ
ผมขอก่อนได้ไหมคนสุดท้ายไม่กดดันใช่ไหม
อ่ะเตรียมไม้เตรียมมือนะ
ตัวตึงหน้าเพื่อนอะไร
ตัวตึงตัวตึง ตัวตึงตัวตึง
หนึ่ง สอง
เฮ้ย
สาม
เฮ้ยสามที
เฮ้ย
โอเคมามาโดนตีดิมาโดนตี สามสองหนึ่งเอาเลยลุง
โอ้โห โอ้โห โอ้วิ่งเลยมึงตบกูวิ่งเลย
ตอนนี้ครับเหลือเซียนทั้งหมดสามคนนะครับบททดสอบต่อไปคือบททดสอบการป้องกันครับผม บททดสอบนี้ครับนักรบหรือเซียนของเราจะต้องป้องกันนะครับกระสุนทั้งหมดสามทิศทางครับผมโดยใช้โล่ป้องกันครับผมใครก่อน
ก่อนเอาว่ะ
มาใช้โล่ป้องกันให้ได้นะครับผมห้ามให้กระสุนเข้าตัวนะครับเริ่ม
เฮ้ยไอ้บ้าการทำงานเฮ้ยอย่าพร้อมกันดิ
กี่ลูก
เข้าเข้าตัวหกลูกโดนป่ะโดนป่ะเชี่ยกูหลบได้ว่ะ
ของเกมเข้าตัวทั้งหมดหกลูกนะครับผม หลบให้ได้เยอะที่สุดนะครับผมไป
ว้าเดี๋ยวก่อน ว้าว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  ว้าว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  ปากกันแม่นจังวะ โอ้ยมาเถอะ
โดนเจ็ดดอก นะครับผมป้องกันได้แย่นะ
มา
จงใช้ทักษะโล่ในการป้องกันเต็มที่นะครับ
ครับผม
มาเปิด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเช็คก่อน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 เบ้า เขาเบ้า ไม่โดน หลบได้ดิ ดีแล้วกูไหวอยู่อะ
โดนโดนดอกเดียวดอกเมื่อกี้อะ
สามสองหนึ่งไป ไป ห้าลูกแล้ว เฮ้ยยังไม่โดน ห้า ห้าลูก
หมดแล้ว
ห้าลูกแต่ไม่น่าจะเจ็บ เป็นเป็นการโดนน้อยที่เหี้ยมาก
รอบนี้ครับผู้ที่ตกรอบไปก็คือเซียนก๊อฟครับผม
ไปซะ โอ้โหตัวใหญ่ขนาดนี้
และบททดสอบสุดท้ายกับสองเหล่าเซียนนะครับผมบททดสอบความแม่นปืนครับ บททดสอบความแม่นปืนครับผมเราจะผลัดกันยิงคนละนัดใครที่สามารถลงกระป๋องได้เยอะที่สุดนะครับจะถือว่าเป็นเซียนครบทุกศาสตราวุธครับผมมา โอ้ยสัตว์ไม่น่ายื่นขาออกไปเลย มองกระป๋องกลางคนละนัดนะครับผม เอา
เดียวทีเดียวไอ้นัททีเดียว
มึงตบหน้าแม่กูแล้วนะ
อยากลองว่ามันจะออกยาก เฮ้ย
ตามไป
ทางวานอุ้ยวานอุ้ย อันนี้อันนี้แนวโกรธออกลูกโกรธนะ
ยังไม่โดนนะฮะยังไม่โดนนะครับ เอ้ยไม่เข้านะครับ โดนนะฮะโดนนะฮะเอาเกมคุณคุณต้องโดนนะครับถ้าคุณไม่โดนนี่แพ้นะครับคุณโดนนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้แดกผมหรอก
เอามา
เอาไอ้เหี้ยลมแรงมากวะเมื่อกี้
เอาดิ เฮ้ยไม่โดนโดนนะครับเอามา
กูจะชนะอยู่แล้วไอ้เหี้ย
เกมมันแม่นไง
โอ้ยนะครับ ชัดเจนครับ นะครับ
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตาย
และนี่คือโฉมหน้าเซียนครบทุกศาสตราวุธของเดอะสกาครับผมเกมเฟส เหมาะกับเกม Tower of Fantasy ครับที่กำลังอัปเดต patch ใหม่ สองจุดศูนย์ ครับมีทั้งภูมิภาคใหม่อย่างวีราและตัวละครใหม่อย่างรูบี้ครับผม ตอนนี้พร้อมให้เหล่านักพเนจรเข้าไปผจญภัยแล้วครับผม และตอนนี้เราอยู่ในเกมแล้วครับผมเราอยู่ที่เมืองมิเรเรียครับผม
เมืองแห่งอนาคตจริงๆนะ
โอ้ เอาเอาบรรยากาศ
เฮ้ยท่านเริ่มก็ได้เกิดซะแล้ว
ไม่
เฮ้ย
เอาไปแข่งแรกก่อน
เย้มีสปริงด้วย
โอ้ยสวย
อะไรพี่
โอเค
เฮ้ยบินบินเฮ้ย
บินครับผมบินไปชมเมือง
เฮ้ยไปไหนนี่ไปไหนนี่
นี่
เฮ้ย
เอาขึ้นรถโดยสารได้นะครับผมไปไหนดี
คุณเรียกรถแท็กซี่แท็กซี่แล้ว
เฮ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เฮ้ย
เจ๋งว่ะ
เฮ้ยขับเองเหรอ
ไปด้วยกันไง
เท่จังวะ
ถึงจุดหมายแล้ว
จุดหมายโอเคเดี๋ยวผมพาลองไปชมทะเลทรายนะครับผมทุกคน
อ๋อทวีปอ๋อเรียกว่าทวีปวีล่าเนี่ย
ว้าวมาแล้ว
แล้วก็หันข้างพี่
ประตู
กดกดกดตัววีทีนึงพี่
เฮียทะเลทรายแบบ
นี่โอ้
monster
เฮ้ย monster ตีตี
ชนชน
เฮ้ย
เป็นไง
อย่างแรงอะอย่างแรงอะอย่างแรงอะ
เฮ้ยคนแรงเลย
เฮ้ยทำได้ก็น้อง
เฮ้ยเจ็บเจ็บ
ทำได้เปล่า
ตะขาบพุ่งมาด้วยตะขาบเมื่อกี้
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
พี่ยังยังไม่มาพี่
มันมุดดินอยู่พี่ต้องรอมันขึ้นมาพี่
วิ่งเฉียงวิ่งเฉียง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้ามันพี่
เฮ้ย
โหดเกิน
คุณพยายาม
ถ้าดินแพ้อะไร
มันแพ้ไฟพี่มันแพ้ไฟเหมือนเรา
แพ้ไฟ
นี่พี่ skill
เฮ้ย
เป็นไงเป็นไงเป็นไงเอ้ย
ตายซะ
กดสามบินได้
เฮ้ยพี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มีกล่องอะไรด้วยพี่
ไปดูดูดูกล่องดูกล่อง
นี่ตรงนี้
นี่นี่นี่ได้
เดี๋ยวใช้
เก็บกล่องกล่องเสบียง
กล่องเสบียงอ่าเก็บครับ
กำลังใช้งาน
นี่เปิดแล้ว
กดไว
กดไว้กดไว้
กดไวเหรอ
ยิงเลย
นี่อันนี้ชาร์จ
ชาร์จชาร์จ
ตกใจเลยตกใจเลยเอ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยไปดิ
กดรัวๆจะเป็น combo พี่
กดสามเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ย
ทำไมวะเฮ้ย
บอกแล้วบอกแล้วเป็น skill
บอกแล้วบอกแล้ว
เฮ้ยเคยเล่นเคยเล่นนี่
ไม่เคย
มาบอกมาที
เตรียมเลยพี่เตรียมเลย
สวยมาก
มาตัวไหนตัวไหนจะซวยมา
นี่ตัวนี้ดีกว่าตัวเลย
เอาละมึงซวยแล้ว
เฮ้ยมันมีมา
เฮ้ยเฮ้ย ตึงเหมือนหนังยางเปรียบเปรียบ
บอกแล้ว
เฮ้ยนั่นแหละนี่ตัวนี้ mini boss mini boss
เฮ้ยเฮ้ย
เรียบร้อย
พี่โดนตบอ่ะพี่โดนตบ
กดตัว R พี่กดตัว R กดตัว R นี่
เอาเลย
นี่เป็นไงเจอเคียวคิงเข้าไป
ตายไปซะ
ใช่เหรอเกมมวยบ้างหรืออะไรอ่ะ ไอตัวเมื่อกี้ปะเนี่ย
ใช่ใช่
ไปไหนไปไหน
ไอตัวเดิมเลยพี่ที่มันฆ่าเราอะพี่
ได้พี่ยิงมันยิงมัน
ยิงโอ้ยยิง
ยิงตูดมันอันนี้
ไปไปไป
ตายตายอีกแล้ว
มอเตอร์ตาย
ยิงตูดมันโอ้โหหันมางับเลยเดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์มก่อนนะทุกคนเดี๋ยวกลับมาล้างแค้นใหม่
อ่า แกกัน
ฝากด้วยครับกับเกม Tower of Fantasy ครับผม
ใช่ค่ะ แล้วถ้าใครอยากได้ตัวรูบี้นะคะ ก็ไปสุ่มกันได้ที่กาชาค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะทีมไฟห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่ารูบี้เนี่ยเป็นธาตุไฟที่แบบรุนแรงมาก
ว้าวถ้าชอบคลิปนี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามครับ กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายจุ๊บๆสวัสดีครับ